สวัสดีครับ STEEL Play Channel นะครับผมวันนี้วันที่ 13 กันยายน 2564 นะครับตอนนี้เวลา 18:30 น.นะครับผมเดี๋ยวเรามาติดตามข่าวสารเกี่ยวกับโครงการเยียวยากันนะครับสำหรับผู้ที่อยู่ในมาตรา 40 นะครับผมและอยู่ในพื้นที่ 16 จังหวัดสีแดงเข้มนะครับตอนนี้ก็มีความชัดเจนออกมาจากท่านโฆษกสำนักงานประกันสังคมแล้วนะครับผมว่าจะเริ่มโอนเงินกลุ่มนี้นะครับในวันที่ 20 กันยายนนี้แล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับก่อนจะไปรับชมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลนะครับผมจากช่อง PPTV HD 36 นะครับผมซึ่งได้สัมภาษณ์ท่านโฆษกสำนักงานประกันสังคมไว้นะครับผมซึ่งข้อมูลสรุปไว้ดังนี้นะครับสำหรับผู้ที่อยู่ในมาตรา 40 นะครับรอบโอนเงิน 16 จังหวัดสีแดงเข้มนะครับก็คือจังหวัดกาญจนบุรี ตาก นครนายก นครราชสีมา ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี เพชรบุรี เพชรบูรณ์ ระยอง ราชบุรี ลพบุรี สิงห์บุรี สมุทรสงคราม สระบุรี สุพรรณบุรี แล้วก็อ่างทองนะครับผู้ประกันตนที่สมัครและชำระเงินสมทบระหว่างวันที่ 4 ถึง 24 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับจะได้รับเงินเยียวยาระหว่างวันที่ 20 นะครับไปจนถึงวันที่ 21 กันยายน 2564 นี้นะครับผมซึ่งจะโอนเงินสูงสุดนะครับวันละ 2 ล้านสิทธิ์นะครับตามลำดับหมายเลขบัตรประชาชนนะครับ และสำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้เช็คสิทธิ์นะครับผมสามารถเข้าไปเช็คสิทธิ์ของตนเองนะครับได้ที่เว็บไซต์ www.nso.go.th/eform_new นะครับผมเมื่อเข้าไปแล้วนะครับผมก็เข้าไปที่แท็บเมนูนะครับที่เขียนคำว่าตรวจสอบสิทธิ์โครงการเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา 40 นะครับกดเข้าไปได้เลยนะครับเมื่อเข้าไปแล้วนะครับก็ให้ทำการกรอกหมายเลขบัตรประชาชนนะครับแล้วก็กรอกรหัสใต้ภาพให้ถูกต้องนะครับเสร็จแล้วก็กดปุ่มค้นหานะครับระบบก็จะแจ้งว่าท่านได้รับสิทธิ์หรือว่าไม่ได้รับสิทธิ์นะครับผมหลังจากที่ท่านได้รับสิทธิ์แล้วนะครับและถึงกำหนดวันโอนเงินนะครับแต่ว่าเงินไม่เข้านะครับผมจะทำอย่างไรดีนะครับผมถ้าเงินยังไม่เข้านะครับระบบจะทำการโอนซ้ำนะครับในทุกวันพฤหัสบดีไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 นะครับผมกลุ่มนี้นะครับคนที่ได้รับสิทธิ์แต่ว่าเงินไม่เข้านะครับไม่ต้องทบทวนสิทธิ์นะครับผมรอรอบโอนซ้ำทุกวันพฤหัสนะครับ ระหว่างที่เรารอเงินเข้ามานะครับแนะนำว่าให้ทำการทดสอบพร้อมเพย์ว่าได้ผูกกับหมายเลขบัตรประชาชนไว้เรียบร้อยแล้วหรือยังนะครับผมยกตัวอย่างเช่นนะครับบัญชีธนาคารนะครับมีการเดินบัญชีปกติหรือไม่นะครับ active อยู่หรือเปล่านะครับหรือว่าบัญชีนั้นถูกปิดไปแล้วนะครับผมหรือว่าท่านเนี่ยได้ผูกไว้กับบัญชีธนาคารอะไรกันแน่นะครับผมตรงนี้ก็ลองเช็คกันดูก่อนนะครับ แล้วก็ท่านเนี่ยได้มีการแก้ไขคำนำหน้าหรือเปล่านะครับมีการเปลี่ยนชื่อนามสกุลหรือว่าตัวสะกดหรือไม่นะครับผม ถ้ามีการแก้ไขข้อมูลตรงนี้นะครับท่านจะต้องแจ้งสำนักงานประกันสังคมเพื่อให้ทำการอัปเดตข้อมูลภายในระบบสำนักงานประกันสังคมด้วยนะครับและสุดท้ายนะครับที่จะแนะนำนะครับก็คือให้ทดลองโอนเงิน1บาท ผ่านหมายเลขบัตรประชาชนของท่านนะครับผมเพื่อดูว่าท่านได้ผูกไว้กับธนาคารอะไรกันแน่นะครับผมและเงินเนี่ยได้โอนเข้ามาที่บัญชีถูกต้องหรือเปล่านะครับทดลองโอนเงินกันดูนะครับ สุดท้ายนะครับผมถ้าท่านใดนะครับที่ไม่ได้รับสิทธิ์นะครับสามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้นะครับตั้งแต่บัดนี้นะครับไปจนถึงวันที่31ตุลาคม2564นะครับโดยวิธีการยื่นทบทวนสิทธิ์นะครับผมก็ทำการกรอกแบบฟอร์มขอยื่นทบทวนสิทธิ์มาตรา40นะครับแล้วก็ส่งไปที่สำนักงานประกันสังคมในพื้นที่ของท่านนะครับหรือว่าจะส่งไปทางไปรษณีย์ก็ได้เช่นกันนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าอื่นๆเดี๋ยวจะรีบมาแจ้งให้ทราบนะครับสุดท้ายก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ